สวัสดีครับ ผมนาย Thatsaphong Pothong ถ้าทำนวัตกรรมเรื่องคีย์บอร์ดสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับ ซึ่งคีย์บอร์ดแล้วก็โปรแกรมพิมพ์หัดพิมพ์สำหรับผู้พิการทางสายตาเนี่ย เราจัดทำมาจากเนื่องจากมีปัญหาที่เกิดขึ้นมาว่า ผู้พิการทางสายตาขาดโอกาสในหลาย ๆ ด้าน เช่น ด้านการทำงาน ด้านการเข้าถึงสังคมออนไลน์ ด้านด้านรายได้ แล้วก็มีปัญหาถึง ซึ่งปัญหาหลักของเรื่องนี้เนี่ยเกิดจากการที่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงการใช้คอมคอมพิวเตอร์ได้อย่างสะดวกนะครับ ซึ่งพวกผมเล็งเห็นปัญหาว่าถ้าเราสามารถทำให้ผู้พิการกลุ่มนี้เนี่ยสามารถใช้คอมคอมพิวเตอร์ได้อย่างสะดวก ซึ่ง การใช้คอมคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็สามารถใช้โดยการ ใช้คีย์บอร์ดตัวคีย์บอร์ดได้นะครับ ผมก็เลยอยากที่จะทำเป็น คีย์บอร์ดสำหรับผู้พิการทางสายตาก็คือคีย์บอร์ดที่มีเป็นอักษรเบรลล์ทำให้เขาเนี่ยอ่านได้สะดวกยิ่งขึ้น ไม่จำเป็นต้อง จดจำทุกทุกอ่าทุกๆตัวบนบนคีย์บอร์ดได้นะครับ ซึ่งคีย์บอร์ดของเราก็คือ การการสร้างโมเดลขึ้นมาใน โปรแกรม วัน ทู ทรี Design นะครับ แล้วก็เอาไปปริ้นโดยเครื่องปริ้นสามมิติ ซึ่งเมื่อปริ้นออกมาแล้วเนี่ย อักขระอักษรเบรลล์เนี่ยก็จะอยู่บนบนตัว ปุ่มกดแป้นพิมพ์อะครับ จากนั้นเราก็เอาปุ่มกดแป้นพิมพ์เนี่ยมาเปลี่ยนจากแป้นพิมพ์ปกติธรรมดา ให้กลายเป็นแป้นพิมพ์อักษรเบรลล์ทำให้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยสามารถใช้คอมคอมพิวเตอร์ได้ง่ายขึ้น ซึ่งสิ่งที่เขาจะทำได้เลยก็คือการพิมพ์อย่างง่าย ไม่จำเป็นต้องจำตัวอักษร หรือว่า การเลื่อนนิ้วจำทีละตัวนะครับ เขาสามารถจับและสัมผัสได้เลยว่าตัวนี้คืออักษรอะไร แล้วก็พิมพ์ได้เลย ซึ่งเราก็จะมีโปรแกรมหัดพิมพ์ให้สำหรับเขา ซึ่งโปรแกรมหัดพิมพ์ของเราเนี่ยก็คือการที่เมื่อเรากดลงไปในอักษรใดอักษรหนึ่งบนบนแป้นพิมพ์ครับ แล้วก็มันจะออกเสียงมา เช่นกด A มันก็จะออกเสียงมาให้ว่า A เพื่อ อ่าตรวจสอบความถูกต้องของ ของผู้ผู้ของผู้ใช้ว่าเขาใช้ได้ถูกหรือถูกหรือไม่ว่าเขาพิมพ์ถูกไหม อ่าแล้วก็ สำหรับ ประโยชน์ก็จะมีทั้ง สร้างจะทำให้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านการแต่งนิยาย การ การเล่าเรื่องที่เขาคิดหรือจินตนาการเนี่ยออกมาให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น หรือว่าแม้กระทั่งว่าการเขียนโปรแกรมการเขียนโค้ด ซึ่งมีหลายงานวิจัยเลยนะครับที่บอกว่าการเขียนงานอ่าการเขียนโค้ดเนี่ยผู้พิการทางสายตาสามารถทำได้ดีกว่าคนที่ตาปกติซะอีก เพราะว่าเขามีจินตนาการที่ล้ำเลิศกว่าพวกเรามาก แล้วก็เขาสามารถมีรายได้แล้วก็ไม่เป็นภาระต่อ ครอบครัวแล้วก็ต่อสังคมได้อ่าอีกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ